โหอ่านอะไรอยู่เหรอป้อง
คุณลุงกับพี่บิวมาพอดีเลยป้องมีอะไรจะถาม นกอะไรตัวเล็กที่สุดในโลก
อืม
ฮัมมิ่งใช่ไหม
อืม แล้วนกอะไรตัวใหญ่ที่สุด
นกเงือกเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่ ใบให้ก็ได้ วิ่งเร็วมากด้วย
นกกระจอกเทศไงล่ะ
คุณลุงครับผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมนกถึงบินได้ครับ
นกเนี่ยมันตัวเล็กหัวแหลมท้ายแหลมแล้วตัวมีขน และขนเนี่ยตรงที่ยาวใหญ่ที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงปีกปีกเนี่ยพอปีกใหญ่เนี่ยนะมันก็พยายามพยุงตัวพอเมื่อพยุงตัวมากขึ้นเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยบินลอยขึ้นมาได้
และหน้าที่สำคัญของขนนกก็คือคอยปกคลุมห่อหุ้มร่างกายป้องกันความร้อนหนาวจากอากาศและที่สำคัญเนี่ยก็ทำให้นกไม่เหมือนสัตว์อื่นๆในโลกด้วย
แล้วเด็กๆรู้ไหมว่านกบางชนิดบินเร็วบางชนิดบินช้า
สงสัยนกมันคงเหนื่อยมั้งครับ บ้งก็อ่านหนังสือสารานุกรมไทยมาเหมือนกันนะ เขาบอกว่าการที่นกบินเร็วหรือบินช้าขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงหน้าอก และอัตราการกระพือปีกนกที่บินได้เร็วที่สุดคือ นกเหยี่ยวนกอินทรีบินได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
คุณลุงคะนกกระจอกเทศก็มีปีกแต่ทำไมไม่เห็นบินได้เลยอะคะ
นกกระจอกเทศตัวมันใหญ่แล้วปีกมันเล็กมันก็ใช้อาศัยเพียงแค่พยุงเวลามันเดินหรือมันวิ่งมันทำให้ลอยๆหน่อยแต่มันบินไม่ได้ตัวมันใหญ่แล้วปีกมันเล็ก
ค่ะ
ตัวนกบางชนิดเนี่ยก็ใช้ ในการว่ายน้ำอย่างเช่นนกเพนกวินไงมีปีกเหมือนกันแต่ไปใช้ว่ายน้ำแทน
ค่ะ
ส่วนนกบางชนิด มนุษย์ก็นำมาเลี้ยงไว้นาน จนแทบไม่ได้บินเลย อย่างเช่นเป็ดหรือไก่ไงครับ
อืมแล้วโป้งรู้ไหมว่านกเนี่ยอยู่บนโลกเรามานานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีแล้วนะซึ่งมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองสังเกตได้จากบริเวณหน้าแข้งของนกเลยนะว่ายังมีเกล็ดอยู่คล้ายๆกับเกล็ดของกิ้งก่าแล้วก็ยังออกลูกเป็นไข่เหมือนสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะแต่ว่านกเจริญกว่าเพราะนกทำรังวางไข่กกไข่แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนไง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจากสัตว์เลื้อยคลานจะเป็นนกที่มีปีกได้
โป้งรู้ไหมว่านกเนี่ยมีประโยชน์ต่อเรามากเลยนะเพราะว่าทำให้โลกสวยงามยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็สดชื่นเวลาได้ฟังได้ยินเสียงนกร้อง
แล้วยังเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดเครื่องบินด้วยครับ
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนกเนี่ยมันช่วยสร้างสมดุลทางธรรมชาติ นกเนี่ยกินแมลงให้กับชาวไร่ชาวนาและนกเองก็เลยเป็นอาหารของสัตว์อื่นๆอีกเรียกว่าเราเป็นวงจรห่วงโซ่อาหารกินซึ่งกันและกันทำให้ไม่มีอะไรเกินสมดุลเลยสร้างสมดุลตามธรรมชาติ
อืมแล้วทำไมโป้งถึงอยากรู้เรื่องนกขึ้นมาล่ะ
ก็ป้องกำลังจะไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่ทะเลน้อยอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเจอนกประเภทไหนบ้าง
อืม
ป้องก็ลองเปิดดูในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสิ ที่มีพูดเรื่องนกเนี่ยโดยเฉพาะนกกวัก
เจอแล้วครับวงนกกวักได้แก่นกอัญชันนกกวักนกอีลุมนกอีก้องครับ แล้วคุณลุงกับพี่บิวรู้ไหมล่ะครับว่า อะไรบินสูงที่สุด
เออ
อืมห่านไงเขาบอกว่าบินได้ถึงสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ฟุตเลยนะ
ใครว่าแมลงวันที่อยู่บนเครื่องบินต่างหาก
โอ้แมลงวันอยู่บนเครื่องบินมันบินได้สูงกว่าเออ เข้าใจคิดนะ
ร่วมสนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ